มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องบาดนี้ว่าซุ้มนี้สิเป็นจั่งใด
มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เสียมไหม
เสียม
โอ้ย
ปลาเนื้ออ่อนนั่นแพงบักคักเด้นี่นี่ปลากระแยงมันนี่ได้หลายเลยพุ่นน่ะ
โอ้โหมีแต่ปลากระแยงทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี่
ปลากระแยงหลายเลยพี่น้องมานี่ ตุ่มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงหมองเดียวกันก่อนบ่ทันลงหมองเดียวกัน
อู้
นี่มันบ่ายแล้ว
มามามากับพี่น้องบ้านนี่เห็นบ่ การหาอยู่หา
จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้พักมัน โจมซุ่มอีกจ้า โจมซุ่ม โจมเหาะโจมซุ่มจ้า มื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดสิมานบ่มื้อนี้ ซุ่มนี้บ่ได้เอาโดนแล้วจ้า เพิ่นเพิ่นกำลังพากันลงไปข้างล่าง
มันเขาไม่เอาบอกดอกปลานั่น ที่เอาซะละ หลังที่ออก
มันใส่แกนที่หนังหน่อยไหมใส่หยาไหม ใส่หยาแกนที่หนังจ้ะ
ตอนนี้เอาไม้ออกแล้วละจ้าเอาไม้ออกแล้วแล้วมันกำลังพากันลองมา ลากมาจ้ะ
ฮ่าฮ่าฮ่ามาอู ด้านนี้ ที่ไหนมองเลย
นี่ละขึ้นซื้อนี่ละเออเออเออ
มีอยู่ ตั้มก็ดีไหม อืมตั้มก็ดีไหม
ยังปากมันเป็นเราก่อน
ปากมันให้เบิ่งให้ดีเด้อ
มันดอก จับอยู่ไม่หมด
เมื่อวานนี่แหละที่เราจะต่อข้างหลังครับ มันเล่นลงมันมาเนี่ย มันมาก็จะไปแง่มัน
เอาเอา
โอ้กุ้งเขาตัวนี้ไหม
ก็ โอ้
เขาแล้วมีกุ้งว่าบาท
เอาเอาปากนี่มาก่อนพ่อไอ้ปอม
อะไรนั่น เอาป้อมไล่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  ไล่หอมกันสาวเดี๋ยวก่อนสาวเดี๋ยวสาวยางเดี๋ยวก่อน
เอาปากนี่มาข่อยก่อน จะดึงทางล่างไว้ห้าเทียมหลุดเออตัวปลาดุกตัวบักใหญ่เลย ปลาดุกปลาดุก ปลา
เสียม ปลากระเทียมปลากระแยงนี่ดิ
นี่ปลากระแยงก็มี ปลากระแยงก็มี เอาไปปอมไม่
ปลากระแยง มันเป็นดีไปเลย
ปลากระแยงคือบ่หลายคือเก่าเนาะ มีอยู่มีอยู่พี่พี่
ไต่หันละ
เพีย
เหี้ย
เพียอยู่ในไม้เพีย
มีอยู่มันต่ำอยู่จังวะเนาะ
มันมีประกอบติ ประกอบติ
เออปลาคอก็มีนั่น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 
ตุกประคอนละ
โอ้โอ้สิออกสิ
โดนต่ำกว่าที่ดูน
ปะแง่งได้เลยเหยียบได้เลยนั่นน่ะ ดูเราขาได้เลยนะ
ไทยไง
นี่ไหม ปะแง่งมัน มันแง่ง
กา กากา
เพีย ดินดึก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 อยู่ใน
ปะแง่งฮะ ไม่ยานปลาเนื้อยานปลาปะแง่งก็ปะแง่งคือบุกหลายคือ
ข้างนอกที่ไหน เยี่ย
ปลาแยงบ่หลายว่ามื้อนี้
ไอ้ยังใหญ่อะ
ปะแง่งอยู่
ขาเด้อขาเด้อ
ปลาไปแกงนี่เลย นี่ ตัวนี้ไหมที่เป็นกี่ยัง
บ่ใครได้
โอ้
โอ้ปลากาไงอ่ะ
ปลากายไง พุ่นน่ะ
เพีย
พูดอะปลา
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เพีย
ตรงกาย
ตอนกาย
ตรงกายกับปลากระแยง นี่ปลาลาไปหมดแดง
ปลาหลาบใส่หมูแดงอะตองกาย
ปลาคนที่เป็นปลาแง่งกัน ปลาปลอมคือว่าปลา ต่ำนี่ว่าคือว่าอะไร
ต่ำอยู่ดิ เห็นเปล่านี่นะต่ำก็ได้
นะ
ปลาดุกว่ะ เรียนด้วยหลายหลายเจ้า
ปลากระแยง
ไอ้ปลาตัวนี้คือบ่ได้ว่ะ
เนาะ
เป็นมึงเป็นมึงสุมไตวะสุมเงี้ยเงี้ยเงี้ยไตวะ
ไป
มึงสุมเงี้ยไตวะ
โอ้ยมันได้
โอ้ยปลายายปอมเบียดปลาต้น
กุ้งขึ้นหลายไปวะ
จังว่าข่อยไปเสาเบิ่งแหนมมีกุ้งก็ยังว่าเอากุ้ง <coughs> นี่ตัวนี้ก็ยังว่าอยู่
ปลาแง่ง ปวดแง่ง เฮ้ยตัวนึงอีกเขียมันกำนั่นนี่เนาะ
อืม
<laughs>
ตัวใหญ่สามต้นอ่ะ
กำเดียวเลยเลยเดี๋ยวเอ็นสั่งเลยนี่นำโอนี่
ตัวปลากระแยง ปลา
เงี้ยงดิ
โอ้ยแย่งก็มี
ปลาเด็ก
เอาอีก โอ้เหลียวบ่เลย เป็ดก็อยู่หั่น
เที่ยวมันข้างบนเขายันเจ้าเหยียบบ่มยังนี่ยันเหยียบ
เทียมแล้ว เสียแล้ว
เหยียบเหยียบปลาขาวใครนี่เหยียบปลาแง่งที่มองที่เลยย่อขาวหอน
คือเขา หน่อยตัวตัว
หน่อยนะวันนี้นะ เอาหุ่นหาที่เกี่ยวก้อนนี้
โอ้ บ่หมานปานใดพี่น้องมันแน่โอ้ปลาเสียมตัว
โอ้เหยียบนั่นเหยียบมือแล้วเนี่ย
นั่น
โอ้ย
นั่นนี่มันเนี่ยนี่แล้วมันสินำคนน่ะ
ปลากระแยง
ปวดไปเลยเนาะ
เออร้อนขวด
อืม วานมืด
มันหลีอยู่น้ำใบไม้แล้วมันบ่ติงดิ
ลงก่อนทีเดียว
นี่นี่นี่ไปให้ปอมตาม
เอาลงเอาลง
ไปให้ปอมนี่ปลาหนึ่ง
ลงก่อนที่ไปเอาสุดก่อน
เอาลงให้มันแล้วเลย มันจะบ่ได้กำหนอีก
อืม
นะเดี๋ยวก็ไปเอาอีก เอาลงตัวเนาะ
ได้หน่อยแต่ว่าได้ปลาใหญ่ดิ
บ่ดีดอก
เดี๋ยวไปเบิ่งสุ่มหนึ่งอีกจ้ะ
สามออก
จ้ามาเอาสุ่มที่สองเลยจ้ะโจมมันที่สองละอันที่แรก
เราไปมัน ลงขึ้นเรียนคนอยู่
บ่หมานปานใดจ้ะ มาวันที่สองแล้วจ้ะเอาไม้ออกแล้วแล้ว
มีอยู่ดิเนี่ย เออ มึงไปตัดเลยอยู่
เดี๋ยวกู
ตัวกัน
ที่รอกัดคน
แต่มันสุดนี้ก็ได้แล้วก็ว่ามี
อืม ที่รอกัดเนาะ
เป็นตามีหลายก้อนวังหันอยู่ว่าโอ้ยรุดแล้วทางผลรุดแล้ว พารุดแล้วทางกัน
มันก็บอก
โอ้ออกออกแล้ว
โอ้ยปลาตัวบักไง
ฮะ
ไปว่าตรงนี้ไปว่าทางทึกเยี่ยมันว่าที่เอาอันลงเจ้าของนี่
โอ้ยตกน้ำแล้ว
อยากแล้ววางมันเถอะ
ไปไทยแม่บักไงเลย
มันก็สิเข้ามานี่คือเก่านั่นละ
ข้างอยู่ทางปลายไม้เนาะ
ทางเรื่องไฟใหม่ว่าหัน
ตัวบักไงเลยวังหัน
ป้าว่าสิป้านั่นดูมันจะดึงเลย
มันเหมือนกับรอบมันคือบ่หลุดว่ะ
มันข้างไม้เนาะมัน นอนอยู่ทางไม้เนาะ
วันมาทีเดียว
อ่ะ มาหลุดน้ำกันเด้อพี่น้องบาดนี้ว่าซุมนี้สิเป็นจั่งใด
มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาบ่
โอ้ หนักคักแท้
โอ้ยมัน ดึงไว้ไม่ไม่ดึงไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันว่ามันมันของอันนั้นบ่นั่น
ตาไม่ไผ่ แต่ก็
โอ้โอ้
ตัดขวดมันทั้งหมด
เสียงเสียงมีปลาอยู่ดินั่น ก็น่าพ่อใหญ่ เอาทางไตนี่ไม่คอยดึงก่อน
ดึงไปประทันได้อยู่
ไป
เออ
ไป
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดากย้อนดากย้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเป่าอย่าเป่าลงหำขึ้นทันใด
เดี๋ยวอยู่ดิ จนดอก
มีอยู่ดิ
เสียงปลาสุทาสุทาอยู่ เดี๋ยวอย่าเป่าดึงอย่าเป่าดึงทางพี่เอาก็ท่านได้เห็นปากมันอยู่
นี่ละ
ดึงดึงจนมันใกล้ขึ้นนี้ก่อน
เฮ้ยปอมดึงส่วนใต้
ปลาบ่ โอ้ไม่
นี่แม่
ไม่บ่เบิดต้น
ขึ้นได้ขึ้นมา
ทวน ตัวท้าตัวท้าเร็วนะ
เฮ้ยคอนใหม่ไงกัน
โคนไม่แล้วออกท่านเบิดอยืน
โอ้ยคอนใหม่ขึ้นรถตัว เอาป้อมคอนใหม่ก่อนนะ ขอนใหม่วะโอ้ปากแง่งนะเดี๋ยวปากเอ็นหนึ่งเด้อเพิ่งเสีย
แต่ว่ามันเป็นหกเป็นปลากันยังเลยถอยออกเลย
โอ้ ปากแง่งหลายอยู่
โอ้ยสัมพ่อมันหนักแล้วแม่
ครับรู้คน
โคตรไม่โคตรบักไง
ปลาคอใหญ่
ก้อนใหม่ก้อนบางงี้นึงก็พวกนี้
เสียงอันตัวทั่วสิแม่นเสียงโอ
โอ้ป้ลาตองนะ
ปลาปลาตองปลาตอง
โอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งเลย มึงเด้อ
เด้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพียตัวนึงอ่ะ
มันเน็บมาขึ้นละมันติด
เออนั่นล่ะ
เพียตัวนึงอ่ะ
น้ำก้น
เอาดึงขึ้นเลย
ตัวตาตัวตาอยู่เลย
เดี๋ยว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 ทำไมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยกัน
ไปยังคือตัวเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว
ปลาตอง
ปลาตอง
ตัวมือปนิดมา
เนี่ยมึงเด้อมึง
นี่ดิปลาไหลดิจุ่ม
ปลาตอง
โอ้
อ่ะ
ดึงอย่างนี้ก็กันชีวิตตามไป
เดี๋ยวผมย่างนิดมากขึ้น
ของอีหยังคือมาบ่ได้บัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ซุมนี่มันสิได้หลายอยู่ติ
โอ้ผลตัวปลาแง่ขึ้นนึงอ่ะ
เออ
นี่ตักขึ้น เอ้า
เออ
ตรงนี้ตรงนี้หันเดียวเดี๋ยวตรงนี้หันละตรงนี้
โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
ไปเลยที่ตั้งหนึ่งนึง
ลงมาแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
นั่น
โอ้นี่สิว่ามันสิได้หลายอยู่ติหั่นนี่
โอ้
เสียมนี่ก็มี โอ
โหน่ะ
โอ้
ปลากระแยงปลากระแยง
้
ยังเสียว่าเสีย
เป็นได
พี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ่เรียนเข้าไปมันสูง
ปลาดุกตัวน่ะ
อืมปลาดุกก็มีอุ้ยปลากระแยงก็มีปลากระแยงบักหลายเลยพี่น้องมันปลา
เออ นี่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 
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เสี่ยมก็โอ้มื้อนี้ปลาเสี่ยมได้หลายเนาะ เอาเฮาสิบ่ได้เฮ็ดคือเก่าอีกติ
หืมเป็นจังได
ฮะพูดอ่ะ
โอ้
นี่
โอ้ยลืมข้าวเอาแนวขีบมันอุ้ยปลานั่นไหมเป็นไง
จึงแม่นบาทเลย
เก็บลงบ่
แค่ปลาเสี่ยม
ฮะเก็บลงคือเก่าบ่
ฮะ
สิบ่เจ็บลงคือเก่าติ
เก็บลงดีกว่าดิ
เออลงคือเก่าหรอ
เก็บลงดีกว่าเพราะว่ามันยังสิสะอาดสะอ้านดี
เออ เฮ้ยแต่ปลาเสี่ยมเหมือนมันกันนะ
หึ
นะ
โอ้ยปลาเสียมคือใครคักวะ
ตัวปลาเสี่ยมแม่คืองามคักงามแน่ค่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่มันติดเด่นลงกดเต้นลงกด
พูด เสียมไหม
ปลาเสี่ยม
เออเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนนั่นแพงบักคักดินี่อันนี้โลละบักแพงเลย
ปลาข้าวปลาข้าวน้อย
ปลาข้าว
ข้าวน้อย
ปลาข้าวน้อย
เอาน้อย
สุมนี่หมานอยู่พี่น้องเอ้
เอาหน่อย
มา
ยคน
นั่นเก็บลงมาเนี่ยคือเก่านี่
สุมนี่บ่ขายหนา
ขายดอกขายก็มีผู้ซื้อดอกนาก็ได้
พี่น้อง
หน้าเก่าๆเลย
เห็นบ่พี่น้อง
อืม หน้าเก่าๆ
ปลากระแยง พุ่นปลากระแยงขอนกันอยู่พุ่นพี่น้อง
โอ้ยมันใส่มือบ่ได้ได้บัด มันใส่ไม้เคียได้บัด
ปลากระแยง เอาคือเทลงไปอยู่หั่นพ่อใหญ่
ก็ล่างตัวเนาะ
เอาหน้ามาสาล่างมัน
เออก็ล่างตัว
ผ้าสิบ่ร้อนลงสิล่ะโอ้ยปลาดุกสิบ่ออก
เอาบ่ทันแล้วครับเก็บที่ต่างคน นี่มันขาด นี่มีมีหูขาดบ่
วะ
จักละหานี่ มันบ่ลงแล้วพ่อใหญ่มันเบิดแล้วขี้ตม
เดี๋ยว ถ้าเราพอไม่กลางนะ เดี๋ยวพอมันขาดตรงนี้
ใส่ เบิ่งให้ดีเด้อ
มันมีแบบป้องน้อยๆอีกหน่อย มันดู
ห้ามมันออก
ปลากระเทียม
ปลากระแยงปลากระแยงโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องมัน จ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แสงว่าปลาถอยลงมาล่าง ปลาบ่ขึ้นทั้งทึง
ปลาบ่ขึ้นเทิงว่าติ ออกแล้วบ่อันติดแล้วเอาออกง่ายๆโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
โอ้
ปลากระแยงมื้อนี้ได้หลายเลยพุ่นน่ะ
โอ้โห มีแต่ปลากระแยงทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่
แต่ปลากระแยงเลย
ปลาจับยาก
ไปลืมแม่ว่าสิเอาแนวขีบมานำก็ลืม แนวอันเฮาขีบนำนี่พุ่นน่ะโอ้ยไปปอมดึงอันนี้ออกกันนะ
มีแต่ปลาจับยากมีแต่ปลาจับยาก
พุ่นน่ะมันอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ
จะจะจะว่าบอกกันเศร้าปลาแยงหลาย
บ่ดึงไม้นี่ซั่นเด้
นี่ปักมือกัน
ไข่ยังไงไข่เยอะเนาะ
โอ้ย พี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเดียนออกมาดอก้
โอ ยพุ่นน่ะ
นี่อ่ะ
แต่ปลากระแยงเลย ปลาตองก็มี
ปลาดุกนี่นั่นใส่ขึ้นมาที่ถุง
เบิ่งเด้อพ่อใหญ่มันสอนอยู่ในใบไม้ดีดีดี
ใส่ในถุงกัน
เดี๋ยวก็แล่นออกดอก
ลาบปลาดุก ถ้าสิลาบเพียงนี้เนาะคันว่าลาบกับปิ้งกันสุกกันยังลาบ
เลย
กินเราเป็นหยัง
บ่ปิ้งนี่เสียดอกปิ้งมันบ่แซ่บ
ตัวเก่าคือตัวใหม่นั่นเนี่ยเอาตัวหนึ่งใส่อีกแน่นั่นปลาดุกนั่น
ยังไงเนาะ เอาไว้มันไตดีมันไตลงไปโลดมันไตขึ้นมาซั่นเด้มันไปจับเอาตัวนี้
นั่น
มันไต
โอ้
โอ้เบิ่งขาเด้อพ่อใหญ่เอ้ยจะไป
ขึ้นมา
มีแต่ปลาแยงก็คัก
นั่งใกล้
ระวังยางเหยียบเด้อบางอย่างนั่นบ่
เลยบาด
บ่แล้วมันเต้นไปใส่ขานั่นแหล้ว
ธรรมดาเด้อ
เดี๋ยว ขอเก็บปลาซอยเพิ่นก่อนจ้ะ เอ้ย กันน่ะบัด
ใส่ใส่เด้อเหมือนเลย
เพิ่นน่ะพี่น้อง ลงไปไกลบ่ได้เด้อยานเหมือนลงไปใส่ปลา
กุ้งนี้แล้วกุ้งนี้แล้ว
<laughs> พูดน่ะปลากระแยงหลายเลยพี่น้องมานี่
ก็สิบ่แตก
แต่ว่าหางบ่ได้คักทอตะกี้จ้ะ
ก็สิบ่แตกใส่น้ำเจ้าหมดมันนี่เนาะกุ้ง
ปลาตองก็ได้หลายเนาะ ตองไก่กับตองธรรมดาจ้ะ
เอาแกงไปเลย
อ่ะให้ปลามันดึงเอาทางพี่ไปไง
ใส่คุ ใส่ดอกไม่ได้
ตุ่มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงหมองเดียวกันก่อนบ่ทันลงหมองเดียวกัน
อู้
ยังมันใหญ่แล้ว
งาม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 
โอ
โอ้จะได้สูง
้
อืมระวังเด้อ
โอ้
อืมนั่น แต่ว่าระวังจะเหยียบ
นี่ครับพี่น้องบ้านนี่เห็นบ่ การหาอยู่หากินนี่ก็ของของลุงเหมือนเด้อครับ หน้าเพิ่นอยู่กับ
เอาเอาเอาส่วนพ่อใหญ่ป้อมปลากระแยง
กินน้ำกันนั่นล่ะนั่นนั่นเหยียบเด้อน่ะ เหยียบปลาแย่งเด้อ ไม่ธรรมดาเด้อปลาไข่
นี่ละ
นี่เอาตัวนี้แน่นี่เอานี่แน่
แยง
หน้าอยู่กับห้วยกับหนอง ก็ได้กินปูกินปลาไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ปะเตี้ยฟ้าฝน น้ำแจ้งบ่ท่วมบ่หยังกะมีเขามีน้ำ อยู่กินนี่ก็หรอกมันท่วมก็ซ่างหรอกครับบ่ท่วมงองเขาดอก ท่วมแต่ให้นาดอก
เจ้าฮักเอาติ เจ้าสิเหยียบดิบัดเจ้าฮักเงียงมัน
เอามานี่เฮาก็สิเก็บปูเก็บปลาไปบ้านไปซองเด้อครับ ผู้ถา
เอาโจมโจมใส่คือเสียงใด
ได้อยู่ได้กินกะ
ต้มใส่เลย
โจมใส่เลยพ่อใหญ่
ปาด
เจ้ายับออกมา
ปลาตวงไหม
ปลาสิได้ลาบ
มื้อนี้ ลาบลาบอันเหนียวสู้กินได้บ่หยังลุง เคยลาบเหนียวปลาตองกินบ่
เฮ็ดบ่เป็น
เอา เทเขาปื้อ ปวด
เอามามาจับเอามันติด
เอา
ได้เกือบเครื่องคุได้เครื่องคุเลย ว่ามันสิบ่ได้ปลาแยง
บ้า มีสุแนวปลานั่นล่ะ
เริ่มไข่ออกก็ต้นต้นนี้ก็ทองแบบเนี่ยล่ะ
เนาะมันท้องแวบหลายเหรอตะกี้เฮามาจมที่แรกโอ้ย
เริ่มไข่เดียว โอ้ยอย่ามือมาหาเงียงเนาะ
ไปไปกับบันนี้กัดใส่ตรงไทยเราบันนี้กัดเอาลงไว้คือเก่าล่ะครับบัดนี้
อืม
ไปลงซอยกัน
ทงปลาดุก
อ่ะปลาดุกกระถือพ่อปลาดุก
ตอนนี้ก็สิเอาลงไว้คือเก่าเนาะพ่อใหญ่บัด
เอาลงไว้ตัวบ่ลงไว้จังได๋ยามนั้นว่าเดี๋ยวมาสวมอีกอยู่
โอ้เป็นไงพ่อใหญ่เฮามื้อนี้
โอ้มื้อนี้ก็ ความสำเร็จก็มีอยู่ครับนี่เบิ่งเด้อครับพุ่นน่ะ
ก็มันอยู่
กันนี่ก็มีเทิงปลาแง่งปลาขาวปลาหยังนะครับส่วนมากก็สิเป็นปลาแง่ง
ตอง ปลาแยงกับปลาขาวเนาะพ่อใหญ่
ปลาดุกก็ได้พอปลาดุกเอ้าไอ้ตัวนี้ก็ปักขึ้นมานำกันอีกนี่ก็ได้ ไปครับบัดนี้ผมก็จะเอาผ้าเอาหยังลงซอยหมูลงหมูหยังเงินเอามาหยังใส่เพราะว่าเฮาเอาขึ้นแล้วเฮาต้องเอาลงไปอีกดิ นี่ก็จะไปหาทั้ง หมู่แม่ลีหรือว่าแม่อำเฮาไปตามบุญมันก็ให้เพิ่นไปเรียกออกว่าเพิ่นเดี๋ยวส่วนใดไปไหน ผู้เขาเจ้าอยากกินก็อยากกินถากินน้ำลายเหนียวหยดๆอยู่บ่ได้ก็ได้
<laughs>
<laughs> ไปครับมื้อนี้ก็มาจมปูจมปลากับพี่น้องก็จะว่าเปิดเป่ายิ้มเด้อครับเพราะว่าช่วงนี้เฮาก็
หาปูหาปลาเนาะพ่อใหญ่หน้าฝนจ้ะ
หาปูหาปลากินก่อน คันที่กินหมูก็กินบ่ได้พวกเนื้อพวกหยังก็ได้กินได้แต่ขา
เออ
เห็นแต่เขาเจ้าซื้อขาหมูมากินแต่ว่าบ่เห็นซื้อเนื้อมากินจักเที่ยบาดนี้ มื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับหมู่ผมก็มา หาปูหาปลาจังซี่แหละครับธรรมดาบ้านเมืองเฮา ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยว่าเขาเจ้ากดติดตามด้วยว่าเฮาก็มาหาอยู่หากินตามพื้นบ้านเฮาก็สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ